สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับรายการ
Science Worldwide นะคะ แลบวิทย์ง่ายๆทำได้ที่บ้านคุณนั่นเองนะคะอ่ะ
โอเคแล้วพบกับพี่เทสลาและน้อง
กับน้องดาวินนะคะ
ดาวินนะคะ พี่น้องสองฝาแฝดค่ะ
อ่า อ่ะจริงๆวันนี้เราอาจจะมาเกริ่นก่อนเราอาจจะไม่ได้ทำแลบให้ดูแต่วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะเอ่อมีทั้งหมดกี่กลุ่มด้วยกันนั่นเองนะคะอ่ะ
อันนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ
ใช่ นั่นเองนะคะ
ก็เดี๋ยววันนี้น้องดาวินนะคะ กับพี่เทสลาก็จะมาให้น้องๆได้ดูโครงสร้างเกี่ยวกับกระดูกเนาะ แต่ว่าเราจะแบ่งประเภทของมันก่อนถูกไหมคะ
ใช่ อ่าถูกต้องค่ะอ่ะทีนี้ตัวอย่างเนี่ยเราไม่ได้เตรียมมาครบนะคะก็จะมีแค่บางอย่างเท่านั้นอย่างเช่นอันนี้เป็นตัวแทนนะคะของปลากระดูกแข็งเนาะอ่าปลากระดูกแข็งนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของสัตว์เลื้อยคลานนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสัตว์ปีกนั่นเองนะคะ
อ่ะ ปลา อ่า สัตว์ปีกส่วนเราสองคนก็เป็นตัวแทนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ
เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะทีนี้เราจะเห็นว่าต่อให้มันจะมีโครงสร้างทางกายภาพที่แตกต่างกันแต่ลักษณะหนึ่งที่สัตว์มีกระดูกสันหลังทุกกลุ่มจะต้องมีคือการมีแกนกระดูกสันหลังนั่นเอง
เออ เออ มีแกนกระดูกสันหลังอ้าวแล้วยังเต่า
อ่า นี่
เต่ามีแกนไหมคะ
มีค่ะที่จริงถ้าเราดูข้างในตรงนี้นะมันจะเป็นแกนกระดูกสันหลังอยู่นะคะนี่ตรงนี้เลยก็คือแกนกระดูกสันหลังนะคะ
อ๋อ อ่ะ นะคะ
อย่างของเป็ดก็นี่จากคอลงไปนะตรงนี้คือกระดูกสันหลัง
นี่ อันนี้อันนี้เป็นเป็ดแล้วส่วนอันนี้เป็นไก่แล้วความแตกต่าง
ไก่ นะคะ ตรง
ของเป็ดกับไก่ตรง
หัวค่ะเราจะเห็น
ตรงหัว
นี่ปากเป็นจะงอยก็คือไก่ส่วนถ้าปากแบนๆหน่อยก็จะเป็นเป็ดนั่นเอง
ค่ะ ปากเป็ดนะคะ
อ่านะคะ
อ๋อแต่ว่าสองอันนี้ก็จะเป็นตระกูลสัตว์ปีกเหมือนกันในตระกูลสัตว์ปีกเนี่ยนอกจากจะมีไก่กับเป็ดก็จะมีอีก
สัตว์ปีกนั่นเองนะคะ
มีนก
มีนกทุกชนิดเลย
อ่า ค้างคาวใช่ไหมคะ
ค้างคาวไม่ใช่เพราะว่า
อ่าค้างคาวไม่ใช่เพราะว่า
ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนื่องจากว่ามีขนเป็นเส้นๆนะ
อ๋อ แต่อย่างน้องๆบอกค้างคาวมันก็มีปีกนะคะคุณครู
อ๋อ
แต่เราดูที่ขนใช่ไหมอ่ะขนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ขนต้องเป็นแผง
ถ้าเป็นสัตว์ปีกเนี่ยขนจะเป็นแผง
นะคะ
โอเค
ใช่ นะคะส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนจะเป็นเส้นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นลักษณะร่วมของสัตว์มีกระดูกสันหลังคือการมีระยางคู่เนี่ยสองอัน
อืม อ๋อระยางคู่
อย่างเช่น ปลาก็จะมีครีบอกอันนี้นะคะครีบอกแล้วก็อันนี้เป็นครีบสะโพกนะคะครีบอกก็เหมือนกับขาหน้าเนี่ยถ้าเป็นเป็ดอันนี้ก็คือ
ปีก
ปีกนะคะ
เป็ดกับไก่ก็จะเหมือนกันคือปีก
ใช่มีปีกแล้วก็ขาคู่หลังคืออันนี้ซึ่งมันจะเทียบเท่ากับครีบสะโพกของปลาก็คือตรงนี้
ขาคู่หลัง คีบสะโพกของปลา
นะคะอืมส่วนงู
อ๋อ อ่า
งูเนี่ย ระยางถูกลดรูปไปทั้งหมดเลยเพราะว่างูไม่ได้ใช้ระยางในการเคลื่อนที่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเลื้อยเอานะคะลำตัวใช้ลำตัวในการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นส่วนของระยางก็จะหดหายไปหมดเลยนั่นเองนะคะ
อ๋อ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับโครงสร้างคร่าวๆของกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังเนาะวันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาเกริ่นนำคร่าวๆเกี่ยวกับคลาสแลบต่างๆแล้วในครั้งต่อไปเนาะว่าจะเป็นคลาสแลบเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดลองกันแล้วค่ะอ่านะคะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราพบกันในรายการครั้งถัดไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะ บ๊ายบาย